ที่ ปั้นร่างของท่านไปจ้างไอ้ คนที่ปั้น ท่านอยากได้ร่าง นอนไม่ได้ทั้งคืน นอนไม่ได้แต่งขันห้า แล้วก็ทำ ทั้งคืนเลย <laughs> ว่างานนอนไม่ได้ ท่านไปกวน <laughs> ท่านอยากได้ร่าง ก็นับถือมีอะไรอะไรอย่างนี้ก็ ลุล่วงไปด้วยดีถ้าพูดเรา ถ้าพูดท่านไงมาปู ผม อย่างเรือผมหายอย่างนี้ผมก็มา ให้เขา ให้หมอเขาดูเขาบอก
ครับท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นสะพานแห่งแรงศรัทธาหรือสะพานที่ร่วมใจกันสร้างโดยชาวบ้าน ซึ่งชาวบ้านนะครับ อันนี้อยู่ที่บ้านหนองหอย แล้วก็ที่เขาสร้างเนี่ยท่านผู้ชมอยากรู้ว่าสร้างไว้ทำไมเอาไปเดินเล่นเหรอฮะหรือไว้ทำอะไรนะฮะอันนี้เขาตั้งศาลนะเขาปู่ หรือที่เรียกว่านะโบราณนะเขาบอกว่ามีร่างหรือสังขารที่ เป็นคนโบราณหรืออะไรแล้วแต่นะฮะมานิมิตแล้วก็ฝันว่า เอาเขาขึ้นมาจากในน้ำที่เขาอยู่ในนี้นะครับ ก็คือชื่อปู่แสง นะครับ ที่คนขอโชคขอลาภ แรงศรัทธาอย่างแรงนะ ตรงนี้นะเป็นสะพานที่ให้ผู้ชม เดินไปแล้วก็อยู่กลางหนองนะกลางหนองเนี่ยเขาเรียกหนองแสง นะครับหนองแสงอยู่กลางหนองเนี่ยคือให้คนที่ไปบูชา แล้วก็เป็นเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดินไทยและเรื่องราวดีๆนี่แหละนะครับท่านผู้ชม จะหาชมได้จาก TTV New นะทีวีดิจิตอลแล้วก็ทีวีไทยแลนด์นะครับที่ในของช่อง Channel ของ YouTube นะฮะกดเข้าไปหรือกดที่เพชรไทยแลนด์ที่เพชรโปรดักชั่นยายมีกี่ตัวนี่
ควาย16 ตัว
ฮะ
16จ้ะ
ควายใช่ไหม
จ้า
ควายหรือควาย
ควาย
เอาไว้แน่นะนี่ ควายหรืออะไร
ควาย
ควายเมื่อกี้ยายบอกควายผมงงนะเนี่ย นะแล้วนะครับจะเห็น หลายวัดหลายสถานที่เรื่องราวของโบราณนะเราก็นำมาเสนอในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์ต่างๆนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะโดยรวมนะ การโดยรวม ผมหมุนให้ดูนะครับ นะวันนี้เราไม่ได้เอาโดรนมาครับถ้าเอาโดรนมาเราก็จะขอขึ้น ที่สูงขอชมขอบารมีของท่านนะครับเพื่อได้เปิดให้ลูกหลานได้ชม นะครับใกล้ๆแต่ว่านี่เราไปถ่ายใกล้ๆแล้วน่าจะเห็นภาพต่างๆเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้น เดินได้นะครับมันเป็นหนองน้ำนี่แหละนะครับ เป็นเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์โอ้โหนี่หายากเลยฮะ มาแล้วฮะเนี่ย สัตว์เลี้ยงที่ผมชอบ มาแล้วฮะ โอ้โหแจ๋วเลย หายาก เนี่ย
น้ำไปใส่รถคนนี้
เดี๋ยวขี่ไปเลยนะยาย มาใกล้รถไม่มีเหรอ เอาไปเลี้ยงที่ไหนเนี่ย
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยไกลนะ โอ้โหไปเรื่อยนี่
ไปเลย
ไปเลี้ยงที่เลยนะคิดเอาน่าสงสารแกจะต้องไล่ไปไกลขนาดนั้นนะเนี่ย นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวก็จะเอาลงหนองนี้ไหมไม่ลงนะฮะคงจะไปทางนู้นฮะ หาชมยากนะฮะ หาชมยาก สัตว์เลี้ยงที่น่ารัก บ้านเรานะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ เนี่ยยายก็มีควาย